หลายคนนะครับอยากจะมีพระสมเด็จไว้ในครอบครองนะครับ แต่ด้วยความที่ค่านิยมในการเล่นหานั้นสูงเกินไปกว่าที่หลายคนจะเอื้อมไปถึงนะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน สามารถใช้แทนและครอบครองได้อย่างง่ายๆเลยครับ นี่คือพระสมเด็จทิพย์มงคลวัดเจ้าอามนะครับ พิมพ์พิเศษผสมไม้ช่อฟ้าวัดระฆัง ปี 2535 นะครับ พระสมเด็จนับเป็นสุดยอดพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับสำหรับไว้สักการะบูชาของนักสะสม เนื่องจากพุทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ทั้งทางด้านเมตตามหานิยม และอภินิหารทางด้านแคล้วคลาดอันตราย แต่ด้วยปัจจัยด้านราคาที่บูชาค่อนข้างสูงนะครับ จนเอื้อมไม่ถึงก็มีผู้ที่ไม่น้อยเลยนะครับ หันมาเก็บบูชาพระสมเด็จยุคหลังที่ราคาเบาๆ แต่พุทธคุณนั้นสูง เช่น วัตถุมงคลพระสมเด็จรุ่นทิพย์มงคลของวัดเจ้าอาม เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร จะสร้างขึ้นเมื่อปี 2535 นะครับ ซึ่งเป็นที่ยอมรับและกล่าวขวัญกันว่าเป็นพระผงมากด้วยพุทธคุณ และพิธีกรรมที่เข้มขลังนะครับ โดยเฉพาะมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่นำมาเป็นส่วนผสมในการจัดสร้าง หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือไม้ช่อฟ้าเก่า พระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตาราม สมัยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี มีอายุนับร้อยปีมาแล้วนะครับ ได้รับมอบจากหลวงพ่อละมูล อดีตเจ้าอาวาสวัดระฆัง เมื่อปี 2518 นะครับ ไม้ช่อฟ้าเก่าวัดระฆังดังกล่าวได้ถูกเผาทิ้งไปหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงเท่าที่นำมาจัดสร้างวัตถุมงคลที่วัดเจ้าอามแห่งเดียวเท่านั้น และพระสมเด็จทิพย์มงคล นอกจากเนื้อผงผสมไม้ช่อฟ้าเก่าพระอุโบสถวัดระฆัง ยังผสมรวมทั้งมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกมากมาย อาทิสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ หรือหลวงพ่อช่วง เจ้าวาดวัดปากน้ำ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง และหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเป็นต้นนะครับ สมเด็จทิพย์มงคลจัดสร้างไว้ทั้งหมด 6 พิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์พิเศษใส่ไม้ช่อฟ้ามาก พิมพ์ฐานสิงห์ พิมพ์เจดีย์ พิมพ์ฐานหมอน พิมพ์ขัดสมาธิเพชร และพิมพ์คะแนน พิธีพุทธภิเษกพระสมเด็จไม้ช่อฟ้าเก่าวัดระฆังปี 35 จัดขึ้นณพระอุโบสถวัดเจ้าอาม เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2535 โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับ และสมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยว วัดสระเกศเป็นประธานดับเทียนชัย พระเกจิอาจารย์ดังทั่วประเทศจำนวน 69 รูป นั่งร่วมปลุกอธิษฐานจิตปลุกเสก อาทิสมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดชนะสงครามกรุงเทพ สมเด็จ พระมหามังคลาจารย์ หลวงพ่อช่วง วัดปากน้ำกรุงเทพ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อผันวัดระฆังกรุงเทพ เจ้าคุณเที่ยง วัดระฆังกรุงเทพ หลวงพ่อลุงศรีลิงขาว วัดโรคบุญมี จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อสำราญ วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อละมูล วัดเสด็จ จังหวัดปทุมธานี หลวงพ่อพิมพา วัดหนองตะงู จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อทองใบวัดสายไหม จังหวัดปทุมธานี หลวงพ่อยิด วัดหนองจอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และหลวงพ่อเมี้ยน วัดโพกบเจ้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นต้นครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ทางไอดีบ้านเขียวที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ